เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตถวายกาแฟให้ท่านพี่ฉันแต่ว่าขอปวารณาให้เลือกได้ค่ะเพราะว่า มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพดูแลต่างกัน
อ่า
หนึ่งกล่องมีสามสูตรค่ะ
อันอันนี้อันอันนี้จะอันนี้นี่คนสูตรใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่ามันอยู่ในกล่องเดียวเลยนะคะสูตรละห้าซอง
อ๋อสูตรละห้าซอง
กล่องใหญ่มีทั้งหมดสิบห้าซองค่ะแต่ว่ามันจะต่างกัน อ่ารสชาติต่างกันแล้วก็การดูแลสุขภาพต่างกันค่ะมันจะมีหน้าซองบอกอันนี้ค่ะ สามสูตรขอนิมนต์ เลือกได้ค่ะหนูปวารณาแล้ว
โอ้ดี
ที่ที่จับนั้นจะมีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็ เบต้ากลูแคนอันนี้จะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพ
อืม no sugar อ๋อไม่มีน้ำตาลด้วยสูตรสูตรน้ำเนี่ย
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีครีมเทียมค่ะหนูว่าเหมาะสำหรับพระสงฆ์ควรจะต้องฉันเพราะว่าพระชอบฉันกาแฟที่น้ำตาลเยอะแล้วก็ครีมเทียมเยอะค่ะ
เออดีดี ใช่ใช่ไม่ดีนะเออไม่ดีไม่ดีสุขภาพนะ
ไม่ค่อยดีกับสุขภาพ พระสงฆ์เท่าไหร่
ใช่
อันนี้หนูทำมาสูตรดูแลสุขภาพสำหรับเหมาะสำหรับคนทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุ
โอ้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้
อันไหนคะ
มีสูตรนี้
อันนี้อันนี้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วแอลกลูตาไทโอนอันนี้จะได้เรื่องกระดูกด้วยนะคะเพราะว่ามีคอลลาเจนไดเปปไทด์
อ๋อ
แต่ว่าพระอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องของผิว
อ่า
<laughs> ผิวผมเล็บกระดูก
บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ อืมเออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ค่ะ
ก็ถ้าเพื่อสังขาร
ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้สูตรนี้
อันนี้เป็นลูทีนกับใบแปะก๊วยค่ะ ลูทีนกับใบแปะก๊วยอันนี้จะช่วยเรื่อง
โอ้
บำรุงสายตาแล้วก็สมองค่ะ สื่อประสาท
โอ้ดีดีดี อันนี้ที่บางทีนั่งโอ้นั่งสอนหนังสือนั่งทำงาน
ครับมันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะแล้วเดี๋ยวหนูขออนุญาตถวายท่านพี่ไปสองกล่องเผื่อท่านพี่ฉัน
เยอะ
เวลาที่
โอ้ยสาธุอนุอโนสุขังพลัง
ทำงานค่ะ เวลาทำงานค่ะ
ขอให้
ถึงว่าดีมากๆเลยหนูก็ให้โยมพ่อกินเหมือนกันเพราะว่ามันดูแลสุขภาพ
หนึ่งกล่องบรรจุสิบห้าซองเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกาแฟที่ให้ถึงสามสูตรในกล่องเดียวค่ะ
สิบห้าซอง อ๋อสามสูตรในกล่องเดียว
ใช่หนูขายอยู่ในเพจตอนนี้ก็ ญาติโยมเขาก็มาสั่งกันเยอะตอนนี้ขายได้ <laughs> ขายได้เยอะมากๆเลยค่ะเกือบเกือบพันกล่องแล้วค่ะ
<laughs> ดีดีดี เออ
สี่เก้าเก้าค่ะส่งฟรีหนึ่งกล่องส่งฟรี
ดีแพ็กเกจแพ็กเกจจิ้งสวยดี
สวยมากหนูออกแบบเองหมดเลยเป็น
อืม
ฟู้ดเกรดทั้งหมดค่ะ
เดี๋ยวต้องลองชงมาฉันหน่อยแล้ว
อ่ะสูตรไหนดีคะแต่หนูบอกก่อนนะกลิ่นจะต่างกันนะคะ
โอ้ เดี๋ยว
อันนี้สูตรคอลลาเจนนี้จะออกกลิ่นสตรอเบอรี่เพราะว่าใส่ผงสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้จะออกกลิ่น เห็ดหลินจือค่ะเพราะว่ามีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ
ก็คือ นี่
ส่วนอันที่ท่านพี่ถืออันนี้จะออกกลิ่นดอกดาวเรืองค่ะเพราะแม่มีสารสกัดจากดอกดาวเรือง
เฮ้ย
แล้วแต่เลยค่ะหนูประวารณาแล้วค่ะสามารถเลือกได้
นี่เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เอาอันไหนดีคะอันนี้นะคะนี่จะหอมเห็ดหลินจือนะคะ
เนี่ยนี่ อ่าให้มันจืด
โอเคเดี๋ยวหนูชงถวายค่ะเอาอันนี้นะคะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวให้ให้ให้ท่านพี่ลองชมแต่อันนี้ถวายนะคะสองกล่อง
อ่าสาธุสาธุ สาธุสาธุอายุโนสุขพลังเนาะมีความสุขมีความเจริญนะ
กราบกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุสาธุ
ขออนุญาตนะเจ้าค่ะหนูใส่น้ำน้อยไปไหมเจ้าค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ค่ะ
ปกติ ไอ้พี่ก็ฉันฉันน้ำน้อยแหละ
ขออนุญาต ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่เป็นโคเอนไซม์ คิว สิบ ขออนุญาตจับสองมือค่ะโคเอนไซม์
ไหนดูสิ
คิวสิบ แล้วก็เบต้ากลูแคน แต่กาแฟหนูจะกลิ่นจะกลิ่นกลางๆมาก
อืม พอดีพอดีนะ
ค่ะหอมแล้วก็มันจะเป็นแบบคาปูค่ะไม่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 ลาเต้แล้วก็ไม่เอสเปรสโซ่ไม่เข้มมากสำหรับคนทานกาแฟกลางๆได้เลย
อ๋อ อ๋อ อันนี้จะเป็นอะไรนะอ่าสูตร อะไรนะ
ดูแลภูมิคุ้มกันค่ะ
เดี๋ยวนะ เอาอะไรของกันไอ้หินจือนะจือนะ
ค่ะมันจะหอมหอมเห็นจือค่ะอันนี้ ผู้สูงอายุน่าจะชอบ
อือหือ
แต่ท่านพี่ยังไม่ยังไม่สูงอายุค่ะแต่ว่าฉันได้ค่ะ
อืม อ่าพูดดีจัง
ปวารณาค่ะ ปวารณาค่ะ
<laughs>
ถ้าถ้าท่านพี่ฉันกาแฟอยู่แล้วหนูแนะนำเลยเดี๋ยวหนูถวายเรื่อยๆเพราะว่าดีกว่าเราไปฉันกาแฟทั่วไปอ่ะอันนั้นมันน้ำตาลเยอะ
อืม พอดีพอดีเลยเนี่ย
แล้วก็ไขมันทรานอันนี้ใช้ไฟเบอร์ครีมนะคะสารสกัดจาก น้ำมันมะพร้าวมันจะช่วยเรื่องของการ burn แล้วก็เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นค่ะ
อืม
แล้วทำให้อิ่มอิ่มอิ่มทน
พอดีแล้วรสนวลนวล
ค่ะประมาณนั้น
นุ่มนุ่มนวลนวลนะ
ค่ะ เหมือนคนขายค่ะ
แล้วก็ อ่าแล้วก็ไม่ไม่หวานมาก
ค่ะ
มันมันมันดีอ่ะมันไม่หวานอ่ะ
แล้วก็ นุ่ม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 ๆแบบนุ่มในปากอะ
ค่ะ
นุ่มในปากไม่หวาน
นี่อันนี้หนูถวายแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถวายวิซีให้ฉันด้วยเพราะว่าบางที พี่ทำงานทำงานหนัก
โอ้สอน
พระเราจำวัดน้อยสอนหนังสือเยอะ
สอนสอนท่านพี่สอนมากสอนมากอยู่
จำวัดน้อยเอาเอาวิซีให้หน่อยที่เป็นถุงเมื่อกี้แม่เอาวิซีมาหน่อย
อยู่ในไหนเธอ
วิซีนี้จะได้เรื่องภูมิคุ้มกันค่ะแต่เรื่องผิวพระไม่จำเป็น
ไหน อยู่ในไหนเธอ
ข้างนอก
ในห้องนะ
ข้างนอกมีปะเอาออกมาแล้วปะเมื่อกี้ถือมาเถอะถุงอ่ะ
อ๋อนี่อยู่นี่
อันนี้เครื่องนี้
แต่ถ้า
ค่ะ
ถ้ารับเป็นซองไปแบบนี้ ก็จะมีเรื่องเรื่องผิวติดไปด้วยเลย
ผิวแล้วก็สายตาแล้วก็สมองค่ะที่ที่ท่านพี่ยังไม่ได้ฉันอีกสองสูตรเนี่ยค่ะเดี๋ยวนิมนต์นิมนต์ฉันวันละสูตรก็พอค่ะ
อ่า
จะได้ไม่เยอะเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเตรียมสามสูตรอีกไม่ได้ต้องนอนกันคืนนี้
ตอนนี้ที่ที่ที่อ่าที่คารวาสที่ เอฟ ซี หนูที่เขาสั่งเยอะเขาจะสั่งเป็นโปรสองกล่อง จากเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้าส่งฟรีเจ้าค่ะอันนี้
อ๋อ
เอ๊ะเอามาสิ
ส่งฟรี
นี่นี่
อ๋อไอ้กูต้านี้
ส่วนส่วนอันนี้ถวายนะคะหนูรู้ว่าพระไม่ได้ดูแลผิวแต่ว่าอันนี้มันได้เรื่องภูมิคุ้มกันค่ะ มันเป็นวิซีกูต้าค่ะ
น้ำสีอะไรอ่ะ
อ่าน้ำจะออกสีอย่างนี้เลยค่ะ
สีชมพู
ใช่ค่ะเป็นน้ำชงเหมือนกันแล้วก็ทานง่ายมากรสชาติแบบอมเปรี้ยวอมหวานเหมือนเรากินน้ำผลไม้รวมสดชื่นเฟรชสดชื่นค่ะระหว่างวันเหมือนท่านพี่ก่อนไปสอนหนังสืออย่างนี้ค่ะท่านพี่ก็ฉันได้ระหว่างวันได้ไม่มีน้ำตาลเหมือนกัน
เออ อ๋อไม่น้ำตาล
อันนี้ได้ได้เรื่องภูมิคุ้มกันเป็นหวัดเป็นไข้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานดี ฉันดีค่ะ
ดีดีอย่างเงี้ย
ถวายค่ะ
ดีเลย
อันนี้เป็นวิซีกูต้าค่ะ
โอ้ยสีสวย
สีสวยมากแต่ว่า
สีชมพู
ถ้าพระฉันนี่จะได้เรื่องของภูมิ พระชอบฉันน้ำผลไม้กันน้ำปานะแต่ว่าน้ำผลไม้มันน้ำตาลเยอะค่ะ
ใช่น้ำตาลเยอะไม่ดี
อันนี้ไม่มีน้ำตาลเลย
แต่อันนี้อันนี้คนกินเป็นเบาหวานกินได้ไหม
เบาหวานทานได้ค่ะ
ลองดูดูก่อน
เพราะว่าไม่ใส่น้ำตาลเลยกินหอมค่ะ
อืมนะกินหอมนะ
แต่รสชาติดีมากท่านพี่ลองฉันดู
ลองดูเนี่ย
เป็นวิซีกูต้าค่ะ อันนี้นอกจากได้เรื่องของความเฟสสดชื่นแล้วจะได้เรื่องของภูมิคุ้มกันแต่ถ้าเป็นฆราวาสทั่วไปถ้าอย่างหนูกินอ่ะหนูก็จะต้องการเรื่องของงานผิวด้วย ผิวนุ่มผิวลื่นแต่ว่าพระไม่จำเป็น
อืม
<laughs> พระไม่ต้องเอาตัวนี้เอาเรื่องภูมิคุ้มกันพอค่ะ
ใช่อันนั้นเป็นผลพลอยได้นะ
ค่ะ เป็นผลพลอยได้
<laughs> เป็นกำไร
ใช่แต่ว่าพระป่วยง่าย เพราะไม่ได้ค่อยออกกำลังป่วยง่ายบางทีเป็นหวัดเป็นไข้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฉันมันก็จะช่วยแล้วทำแบบพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยค่ะเสริมภูมิได้อยู่
พอดีเลยอะ ไม่เปรี้ยวจัด
อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ
หวานกำลังดี
อมเปรี้ยวอมหวาน
ทานทานง่ายนะทานง่ายกว่าส่วนอื่น
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้ง่ายเลย เด็กวัยเด็กวัยรุ่นชอบเด็กทานได้ค่ะ แปดขวบสิบขวบก็ทานได้เด็กทานได้กินได้
อืม
ผมถวายไปด้วยถ้าเผื่อท่านพี่ฉัน เหมาะมากเลยชงแล้วมันชงง่ายค่ะมันเก็บง่ายชงง่ายมันไม่เสีย
อืม
มันไม่เสียค่ะเราไม่ต้องแช่ตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชงน้ำชงน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยน้ำเย็นก็ก็ ก็ได้ค่ะ
น้ำเย็นก็ได้นี่นะ
ค่ะแต่มีสามสิบซอง วิซีก็มีสามสิบซองค่ะ
อ๋อนี่มีสามสิบซอง
ใช่ค่ะ
รสชาติยังไงมั่ง
หนูขายอยู่เท่ากับกาแฟเลยสี่เก้าเก้า
อ๋อดีนะ ใช่ใช่มันไม่หวานจัดแล้วก็ไม่เปรี้ยวจัดเนี่ย
เห็นไหม
รสมันมัน mix กัน
ใช่ค่ะมีจะมิกกัน
มันผสมกันได้ลงตัว
มีสารสกัดของอาเช อาเชเรล่าเชอรี่
อืม
เป็นวิตซีวิตซีมันจะเข้มข้นกว่าวิตามินซีค่ะ
เออเป็นวิตซีกลูต้า
ค่ะเป็นวิตซีวิตซีบวกกับกูต้าวิตซีกับกูอากูต้ามันจะช่วยให้การทำงานของวิตซีมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ทำงานร่วมกัน
อืม
ฉันได้
วันละซอง
ค่ะแต่ที่หนูชงถวายท่านพี่ไปสองซอง
อ่าสองซองเลยคราวนี้เรา
หนูก็หนูก็หนูก็ทานสองซองเพราะว่า
ได้เต็มที่แล้วคราวนี้
ตามตามน้ำหนักตัว
<laughs> คราวนี้
ตามน้ำหนัก
เออเต็มที่เลยสองซอง
ตามน้ำหนัก ตามน้ำหนักตัว
เออแต่ว่าสองซองก็ไม่หวานเนาะ
ใช่ไม่หวานค่ะมันไม่มีน้ำตาลเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ใช้น้ำตาลใช้ชูการ์โรส
โอ
ฉะนั้นกินได้ไม่อ้วนค่ะทานได้ระหว่างวันหนูทานวันละสี่ซอง
้ อืม
กลางวันสองซองแล้วก่อนนอนสองซองค่ะ
เนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ย คือมันพอมันกินง่ายมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ลำบากต่อการกลืน
ทานง่ายมากค่ะ ค่ะทั้งกาแฟแล้วก็วิตซีหนูพยายามทำสูตรที่มันทานง่าย
เอ้าดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวถวายไปด้วยค่ะ
โอ้สาธุสาธุได้
ค่ะ